ส่วนที่ทะเลระยองนะครับวันนี้มีการตรวจพบน้ำมันเนี่ยที่รั่วไหลลงทะเลอีกรอบเป็นรอบที่สองนะครับก็มีการสั่งระดมเรือนับสิบลำแล้วก็เฮลิคอปเตอร์เร่งสกัดนะครับในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐเองบอกมั่นใจว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วอัปเดตล่าสุดแถลงการจากทางบริษัท เอส พี อาร์ ซี ยืนยันว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับดูท่าทีของทางจังหวัดก่อนครับโดยที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงปริมาณรั่วไหลน้ำมันระลอกสองของทาง เอส พี อาร์ ซี แถลงยอมรับว่ามีน้ำมันดิบรั่วไหลลงทะเลจริงนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น เก้าโมงเช้าของวันนี้นะฮะซึ่งน้ำมันที่รั่วไหลลงทะเลครั้งนี้นะครับจากการประเมินตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยมีประมาณ ห้าพัน ลิตรด้วยกันนะครับสาเหตุในที่ประชุม แจ้งแบบนี้นะฮะเกิดจากที่บริษัท เอส พี อาร์ ซี ไปยกท่อขนถ่ายน้ำมันดิบกลางทะเลในจุดที่รั่วไหลเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมนั่นแหละขึ้นมาตรวจสอบครับแต่ปรากฏมันมีน้ำมันค้างท่อ
อืม
ทะลักออกมารั่วออกมานะฮะลงใส่ทะเลระยองอีกครั้งนะครับอย่างไรก็ตามในขณะที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการระดมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทั้งเรือสิบลำและเฮลิคอปเตอร์ออกปฏิบัติการสกัดปริมาณคราบน้ำมันเหล่านี้แล้วนะครับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับก็มั่นใจว่ารับมือกับสถานการณ์ปริมาณน้ำน้ำมันรั่วครั้งนี้ไม่ให้ขึ้นฝั่งได้อันนี้ท่าทีล่าสุดจากทางจังหวัดนะครับและแถลงการล่าสุดนะคุณผู้ชม ที่บอกว่าเจอแถลงการล่าสุดเนี่ยคือเจอในส่วนของฟิล์มน้ำมันนะฮะอันนี้ภาพมุมสูงก็เห็นชัดแถลงการล่าสุดออกมาเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจริงๆนักข่าวเพิ่งได้กันไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะฮะยืนยันว่าเจอฟิล์มน้ำมันแล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยนะครับบอกชัดบอกว่าขณะนี้บริษัทสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวต้องตามดูต่อว่าปริมาณน้ำมันที่เจอว่ารั่วไหลรอบสองเนี่ยที่บอกว่าปริมาณเบื้องต้น ห้าพัน ลิตรเนี่ย
ค่ะ
จะจัดการยังไงต่อแล้วจะมีปริมาณตกค้างลงมาที่บริเวณชายฝั่งด้วยหรือเปล่านะเพราะมันจุดเดิมเลยนะ
ใช่งั้นแสดงว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงเหตุการณ์ณปัจจุบันเนี่ยเรามีเหตุการณ์น้ำมันรั่วเนี่ยถึงสามครั้งด้วยกัน
นะฮะ
ครั้งแรกคือที่ชุมพร
ครับ
อันนั้นเป็นเหตุการณ์เรืออับปาง
อืม
แล้วครั้งที่สองกับครั้งที่สามก็คือเหตุการณ์ที่ระยอง
อ่าเนี่ยครั้งล่าสุดเลยเนี่ยนะฮะก็ประมาณ
อืม
ห้าพัน ลิตรด้วยกันอ่าเบื้องต้นตอนนี้บอกควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเดี๋ยวต้องเช็คดูต่อนะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยระยะห่าง ยี่สิบ กิโลเมตรมันมีความผันแปรตามทั้ง ทิศทางของกระแสน้ำกระแสลมด้วยนะนะฮะ
ค่ะ